สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศนะคะเนาะ มาค่ะ มื้อนี้มากินข้าวกับแม่พวงนะคะเด้อ แม่พวงตำแจ่วบักพริกดิบ บักพริกดิบ อันแจ่ว ตำแจ่วบักเขือเด่น บักเขือเด่นใส่ปลาร้า ใส่ปลาแดก ตำข้าวหอม ตำแจ่วปลาแดกเนาะ ใส่บักเขือเด่น แล้วก็แม่พวงนึ่งปลา อันนี้บักอือมันมันนี่ เหนียวแน่นมัน ยกไม่ได้เนาะ อันนี้นึ่งผักขาพี่น้อง นึ่งผักขาแล้วก็นึ่งยอดบักอือ นึ่งยอดบักอือ นึ่งหน่วยอ่อนบักอือนำ แล้วก็หน่วยแก่ แล้วก็นึ่งข่าอ่อนค่ะนี่ นึ่งผักขา นึ่งข่าอ่อน ยอดบักอือ หน่วยบักอือ นึ่งปลานิล แซ่บๆ แล้วแม่พวงตำแจ่วแหม แจ่วบักเขือเคียบ้านเฮาแหม แล้วใส่ปลาแดก เป็นตอนๆ ตัวๆ นัวๆ มื้อนี้ตำแจ่วนัวขนาดพี่น้อง แซ่บคัก ผักขาแม่พวงนึ่งหลายๆ เดี๋ยวกันเด้อ แซ่บ ตำแจ่วบักพริกดิบแซ่บๆ เห็นเนาะ มันแซ่บตรงที่ว่าเฮาใส่ปลาแดกเป็นโตมันนัวๆ วันนี้ แม่พวงตั้งใจแบบเอาปลาร้าเป็นโตมาสีกนัวๆ แหมเนี่ย โอ้ย แซ่บคัก ข่าอ่อนพี่น้อง ยอดบักอือ จ้ำจั่งแซ่บ เนื้อปลาหวานจ่วยๆ แน่นเหนียวมัน หวานมันแซ่บๆ บักอือมันสิมีหลายสายพันธุ์เด้ พันธุ์ที่บ่แน่นบ่หวานบ่แซ่บก็มีเด้ จางจะโลง อันนี้แซ่บ นึ่งผักครับ <coughs> นึ่งผักขากับแจ่วมันแซ่บเด้อพี่น้อง โดยเฉพาะอันแจ่วที่เฮาได้สีกปลาแดกนะ เป็นตอนๆ นี่แหม แซ่บๆ นัวๆ ปลากระดี ข่าอ่อน เนื้อปลาหวาน หวานหวาน แม่พวงนึ่งเอาผักขา อันซ้อนแจ่วนะ อันนี้ก็แซ่บ ปกติแม่พวงจะกินดิบๆ ข่าอ่อนกินดิบๆ แซ่บๆ คุยเอา หัวอ่อน เฮ็ดหลายๆ กินบ่เบิดจักเทื่อ นัวแฮง พี่น้อง เป็นตาหน่ายบ่ แซ่บ คำนี้ หยุ่มเอา แซ่บตาหน่าย นึกว่าแบตไหม้เบิด ข่าอ่อน สีกยากยาก ยอดบักอื๋อก็แซ่บ บักอื๋อน้อย โอ้ย กินแต่ผักกับแจ่ว ลืมกินปลา จ้ำเป๊ะๆ อันใดก็แซ่บเด้ บักอื๋อนึ่งอันเนี้ย แซ่บๆ มันมันแล้วก็แน่นแล้วก็หวาน แม่พวงมักผักขาเลยจ้ะพี่น้อง นัว คุย ข้าวเบิดแล้ว ปลาเคิ่งโตยังเบิดเลย โอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง ข้าวเอามาจากไหนก็เบิดแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราค่อยกินใหม่ ยอดบักอื๋อมันสุกหลาย ปลากระดีนัวนัว โอ้ย โอ้ย กินแล้วทรมานเนาะ เลยเวลาพี่น้อง เอาละค่ะ อุ้ย แม่พวงลืมเฮ็ดจั่งซี้เนาะ เอาละค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ <laughs> มาฮ้องทีหลัง คลิปนี้วันนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วนะคะเนาะ มากินสู่พี่สู่น้องคือเก่าค่ะ นึ่งปลาแม่ค่ะ ตำแจ่ว ตำแจ่วบักเขือเด่น ใส่ปลาร้าเป็นโต แซ่บๆ นึ่งผักขา นึ่งข่าอ่อน แล้วก็ยอดบักอื๋อ แล้วก็บักอื๋อที่เป็นจั่งซี้แหม เฮานึ่งผักรวมเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ พี่น้องป้องปายกินเพื่อทุกผู้ทุกคนแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้แม่พวงก็ขอขอบคุณนะคะเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่พวงนะคะเนาะ ที่มาคอยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แม่พวงเนาะ แม่พวงก็ขอขอบคุณหลายๆ เลยค่ะเด้อ สำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ